สบายดีมีสุขพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนนะครับ มากินตำซั่วเด้อพี่น้องแซ่บๆวันนี้ตำกินเองนักเลงพอพี่น้อง มาเด้อครับเด้อกินแบบบ้านๆเนาะครับเนาะหลังจากเลิกการเลิกงานมาเรียบร้อย มากิน ตำซั่วคิดยากเนาะครับเนาะตำขนมจีนนี่แหละตำป่านั่นแหละพี่น้อง เนี่ย ขนมจีนที่เหลือเนาะพี่น้อง สิสดคักๆเบิกมานี่ เนี่ย มาเด้อพี่น้อง ผักกะตาม ตู้เย็นคือเก่าเนาะครับ เนี่ย เส้นเหนียวนุ่ม แคบหมูคือเก่า ครับ แคบหมูนี่ก็ ก่อนเพื่อนนักเรียนเพื่อนก็มี โรงงาน ให้แคบหมูเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ พี่น้อง สนใจกัน เดี๋ยวทักมาหาบ่าวแอ็ดก็ได้ แม่คงแม่ค้าอยากได้แคบหมกแคบหมูเนาะ เอาก็ผักค้ากระปุกกินเอง กินแล้วต้องแปรงฟันด้วยพี่น้อง เข้ากัน ข้าวเหนียวกับฮ้อนๆ มาเด้อเอ้ยอายสุขุสุคนเด้อ กินแบบ ลูกทุ่งลูกทุ่งนะ ตำซั่วขนมจีน ใช่ แคบหมูสุดยอดมาก เลยอ่านว่ายังไม่ได้กินข้าวมาเด้อพี่น้อง ตำซั่วขนมจีน อร่อยอร่อย สุดยอดสุดโต่ง บ่เว้าหลายไหห่างเลยพี่น้อง หิวขนาด คิดอยากเนาะ มันฮ้อนๆ ไปเนาะ เปลืองน้ำอีกเนาะ ยอดงามๆ ปลูกเอง ผักกระเฉดเย็นกรอบๆ สูดน้ำมาจักหน่อยก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคนที่ท้องดีเด้อ เพราะว่าการกินเผ็ด กินตำส้มเนี่ย ถ้ามันร้อนๆ นะ กินแบบบางคนท้องเสียก็ท้องเสียนะพี่น้อง ขอให้กินให้เป็น รู้ว่าร่างกายเราเป็นแบบไหนฮะ ดูมันไม่เผ็ด แต่เผ็ดสุดๆ เลยนะ แซ่บ แคบหมู กินผักคะต้องระมัดระวังนะพี่น้อง มันมีหนาม วันนี้บ่มีหัวหอยขม หัวหอยเชอรี่เนาะ สุดยอด โอ้ เผ็ดได้ใจมาก จี๊ดจ๊าด คำสุดท้ายเด้อพี่น้อง แซ่บ แบบนี้ บ่าวแอ็ดขออำลาพาจากเด้อพี่น้อง ขออยู่ดีมีแฮง อยู่ดีมีสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บ อย่าจน มั่งมีเงินทอง ร่ำรวย ร่ำรวยตลอดปีตลอดไปนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม กินต่อกันเด้อ